สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดผ้าขนสัตว์กันนะคะ หรือที่เรียกว่าผ้า Fur เนาะ บางคนยังตัดไม่ถูกวิธีนะคะ วันนี้แอดมี่จะใช้กรรไกรจิ๋วนะคะ จากร้านไดโซก็จะมีลักษณะปลายแหลมๆแบบนี้เนาะ วิธีการตัดที่ถูกต้องนะ การตัดผ้าขนสัตว์ ถ้าเราตัดแบบนี้เลยเนี่ย ไม่เอานะคะ นะ เราจะไม่ตัดแบบนี้ค่ะ วิธีที่ถูกต้องคือการใช้ปลายแหลมของกรรไกรนะคะ เลาะแซะด้านหลังนะคะ เฉพาะตัวเนื้อผ้าเท่านั้นนะ เฉพาะตัวเนื้อผ้าเราจะไม่ตัดโดนด้านขนที่อยู่ด้านถูก เพราะจะทำให้ทรงของขนโดนตัดไปมันจะไม่สวยเนาะ แล้วก็เล็มเนี่ยค่ะ เฉพาะตัวเนื้อผ้าไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องและควรทำแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ สังเกตว่าขนจะไม่มีรอยตัดค่ะ เพราะว่าเป็นการแยกขนออกจากกันแค่นั้นเองนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องแนะนำเลยค่ะ